คนตามหมดนะฮะคนรับไม่ได้นะสรุปง่ายๆเลยคือคุณอยากมีคนใช้คุณใช้ภาษีประชาชนคุณอยากมีเมียน้อยเลี้ยงไม่ไหวใช้ภาษีประชาชนมัน
ยังไม่แกะโอเคเรียบร้อย แกะได้
อืม
ทุเรศอ่ะ
อืมอืม
ทีนี้มันประเทศเป็นของคุณเหรอคุณ
ใช่
เราเกิดมาเป็นทาสหรือวะแล้วพวกเป็นนายกูเหรอวะ
อืมอืม
ใช่ไหมแต่คิดได้แบบนี้ก็ดีแล้วนะทหารทงทหารเกณฑ์จะได้เลิก
ครับ
มันก็ประกาศแบบเดียวกันอ่ะ
นั่นน่ะสิฮะ เช่าเขาอยู่ของจริงนะ
โอ้โห
อันนั้นส่งนกแล้วใช่ไหม
นะครับ มาดู
ใช่ครับ
กรณีคุณชัชชาตินะนี่ รักษาการนายกรัฐมนตรีที่เสาร์อาทิตย์นี้ก็ยกหูโทรศัพท์นะฮะคุยกับทางผู้ว่าชัชชาติอีกแล้วนะฮะไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ซันเวย ใช่ไหม
ครั้งที่สองฮะ
ฮะ
สั่งซันเวย
นี่อะไรที่ข่าวใหม่ไอ้ไม่เอาข่าวใหม่มาเล่า
ซันไว
เป็นข่าวใหม่
ใหม่นะ
ซันไว
ใช่ไหม
เป็นข่าว
เออ
รอบที่แล้วเป็นปัญหาเรื่องกระสอบทรายรอบนี้จะ
ใหม่นะ
อ้าวไม่ได้เป็นซันว่าเหรอ
เป็นปัญหาเรื่องจะชลประทานมาช่วยเก็บผักตบชวา
ใช่
อ๋อในพื้นที่กรุงเทพใช่ไหมเพราะว่าเรื่องน้ำท่วมใช่ไหมฮะ
มีแถมฐาน
ตอนนี้มันมีความคือในพื้นที่หลายจังหวัดตอนนี้ใช่ไหมอ่างทองที่น้ำท่วมนะฮะ
แล้วก็คู่มือ
ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่อำเภอเสนาเนี่ยนะฮะเห็นเขาไปตรวจดูเนี่ยมีน้ำท่วมเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ตอนนี้ไปถึงภาคตะวันออกแล้วนะเพราะช่วงนี้ฝนตกหนัก
เครื่องใช้ได้ไหมนะ
เดี๋ยวมันจะค่อยๆทยอยกลับเข้ามาละฮะ
มากนะที่พัทยา ครับ
ฮะ
ดูคร่าวๆก่อน
นะครับก็ ทางอาจารย์ชัชชาตินะฮะผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะได้พูดถึงกรณีนี้ด้วยนะฮะบอกว่าหลังจาก
พูดง่ายว่าสัปดาห์หน้าจะมีอีเวนต์เก็บผักตบ
ต้องใส่ถ่าน
ภายใต้
ก่อนใช่ปะ
ความร่วมมือ
ครับ
ของพลเอกประวิตร
อ้าวความร่วมมือระหว่างผู้ว่ากรุงเทพมหานครกับว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
โอ้โห
ฮะ
นะฮะก็
เอากันเต็มที่เลยนะฮะเดี๋ยวเขาหาว่าเราเพี้ยเสียนะฮะ
ก็มองว่าอาจารย์ชาติมองว่าการรับมือน้ำท่วมนั้นจะต้องร่วมมือกันหลายหน่วยงานนะฮะหลังจากนี้จะต้องหารือกับทางไปหารือกับทางพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างด้วยนะบิ๊กแจ๊สใช่ไหมฮะนายกอบจ.ปทุมธานีนะ
คำนวณวิทย์ด้วยใช่ เพราะว่ามันเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงอ่ะนะฮะและปทุมเนี่ยจะรับน้ำนะครับมาก่อนคลองรังสิตลงมาที่คลอง6วาสายล่างนะซึ่งหลายอย่างเนี่ยกทมเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่นะปริมณฑล ครับ ครับ
หืม
ที่มีปัญหาด้านตะวันออกเนี่ยต้องมีการไปช่วยเหลือหารือกัน
คือบ่เห็นนะอาจารย์ใช้จะหมดแฟ้มแล้วนะ
นะครับกับนายกเทศบาลบางส่วนนะฮะ
อืมมีอยู่นะ
รวมไปถึงเชิญชลประทานมาหารือด้วย
เออผมว่ามีอยู่แล้วแหละเพราะ
อืม
ซึ่งเป็นความร่วมมือที่ดีดังนั้น
อาจารย์ชัยเพิ่งปริ้นส่งอาทิตย์ก่อน
การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอาจจะต้องหารือกับทุกพื้นที่
ใช่ ผมปริ้นส่งก็ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ที่ไว้อยู่ในนั่นน่ะมีอยู่แล้ว
อันนี้ในช่วงที่มีการ หาเสียงนะผู้ว่าก็มีประเด็นนี้เหมือนกัน
มีอยู่แล้วไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม ว่าหัวเนี่ย
ใช่
เออไม่เห็นว่าสงสัยว่า
ไม่ยอมประสานแต่ละจังหวัดก็พยายาม
หมดแล้วนะ
อืม
ปกป้องพื้นที่ของตัวเอง
ครับ
ทั้งๆที่จริงๆมันเป็นพื้นที่ที่มันเชื่อมร้อยกันทั้งหมด
ครับ
โอ้ของแตกปะเนี่ย
บ้านเรานี่ยังวิปริตประหลาดอยู่นะฮะแม้มีการตั้ง
หืม
หรือว่าเป็นรอย
โครงสร้างขึ้นมาเนี่ยแต่ก็ไม่ได้สามารถที่จะเอามาใช้ในการบูรณาการในการแก้ปัญหาน้ำได้จริง
ครับ
อย่างถ้าคุณไป ในเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยมันมีหน่วยงานเลย
ครับ นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมมันเหมือนไม่มีกระทรวงเลยที่ดูแลเรื่องนี้อย่างเดียว
ของเราก็มีไอ้ทส
ถูกไหมฮะก็ให้เขาคำมาลงไป
ทส
ใส่ถ่านบวกลบ
ปนอะไรทักอย่างหนึ่งอ่ะ
ก็เห็นไปดูกระสอบทรายบ้างไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
จริงๆอย่าให้ภาพแบบปี54มันเกิดละกัน
อืม
ผู้ว่ากทมสมัยนั้นเนี่ยบล็อกน้ำไม่ให้ผ่าน
ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็ไปอั้นสิครับอยุธยาก็รับน้ำไปโดนแช่น้ำไปปทุมธานีก็โดนแช่น้ำไป
อืม
ครับ
ทั้งที่ในกทมมันยังพอจะรองรับน้ำได้และระบายไปสู่ปลายทางใช่ไหม
อืม อืม
ครับแต่นี่ทีทางคุณชวลิตจันทรรัตน์นะฮะซึ่งเป็นครับ
แต่นิดเดียวนะ นิดเดียวเห็นความเก่าของบิ๊กป้อมไหม
อืม
บรรยากาศนายกโทรมาหาผู้ว่าอยากได้อะไรช่วยโน่นช่วยนี่
ครับ
คุณมีคนนายกชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
วันๆรอแต่กระติกเท้ารอให้คนโทรมาหา
นั่นน่ะสิฮะ
มันคนละแบบกันไง
ครับเรานำเสนอข่าวอยู่ช่วงจำได้ไหมฮะที่แบบว่าประยุทธ์เจอชัชชาติหรือยังประยุทธ์เจอชัชชาติหรือยังนะฮะ
โอมเตรียมเลย อ่า อารมณ์เสียหงุดหงิด
ครับ
อะไรเงี้ยใช่ไหม
นั่นน่ะสิฮะ ไปท่าช้างก็ต้องมีไลฟ์ด้วยตอนนั้นนะ
อืม
คุณ ชวลิตจันทรรัตน์นะฮะผมเสริมนิดนึงนะฮะประธานกรรมการบริหารบริษัททีม Consulting Engineering and Management จำกัดมหาชนหรือทีมกรุ๊ปนะฮะพูดถึงเรื่องสถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้นด้วยนะฮะอย่างเช่น เรื่องของช่วงกันยายนตุลาคมนะฝนชุกนะฮะระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ยืนยันว่าไม่เกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนเมื่อปี 2554 นะฮะเพราะว่าตอนปี 54 นั้นสถานการณ์เนี่ยภาพรวมแล้วเนี่ยมันหนักกว่านะในหลายๆจุด นะครับ
นะ
อาจจะคล้ายคลึงและก็ใกล้เคียงกับปี 60 นะครับ
เออ หลายวัน
แต่ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีแหละส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องการผันการอะไรอย่างนี้แล้วบ้านเรา seriously จริงๆเนี่ย มันก็ตลกไง
อืม
ตอนนี้กลายเป็นว่าผลสัมฤทธิ์ของงานในการบริหารจัดการน้ำ8 ปีที่ผ่านมาของพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์
ครับ
บอกไม่ท่วมเหมือนปี54หรอกรับประกันคือ เฮ้ย จะถอยไปแบบเอาเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้น1 ครั้งใน100 ปีอะมาเป็น
คอมมอน
benchmark แล้วอะ
สีแดง
แล้วถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้รัฐบาลที่แล้วเขาจะทำเรื่องการบริหารจัดการน้ำมี floodway มีอะไร
ใช่ใช่ใช่
มันหายไปไหนหมดวะ ทำไมสุดท้ายก็แค่บอกว่า
ไม่
ไอ้ทท
ไม่เหมือนปี54หรอก
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าปี54มัน
มันเลวร้ายน่ะมัน1 ใน 100 ปีป่ะ
โดนแกล้งเปล่าวะ
เออ
นั่นก็มีเหตุ
คุณควบคุมได้เหรอ
เออ
แปลว่าคุณควบคุมได้สิ
โอเค
ใช่สิเออ
แล้วทำไมปี 54คุณปล่อยให้มันเกิดอย่าไปบอกเบโทษยิ่งลักษณ์ฮะ
น้ำท่วมกลางเมืองน้ำกลางเมือง
โอเคใช้ได้โอเค
เขาขึ้นมา10 วันเนี่ยเขาทำ
หรือเปล่า